ที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้น
He will make you whole.
พระองค์จะทำให้ท่านได้หายเป็นปกติ
If you will forsake your sins
ถ้าพี่น้องทั้งหลายจะหันหลังให้แก่บาป
and open your heart
และเปิดใจของท่านออก
and let Jesus Christ come into your life.
และให้พระเยซูคริสต์ได้เข้ามาในชีวิตของท่าน
He said, go teach all nations.
พระองค์ได้ตรัสสั่งว่าจงออกไปทั่วโลกและออกไปสั่งสอน
Go teach all creatures, every creature.
จงออกไปหาคนทุกชาติทั่วโลก
No exception.
ไม่มีข้อยกเว้น
Nobody too evil. Nobody too evil.
ไม่มีใครที่เป็นคนที่เลวจนเกินไป
Nobody is too great a sinner.
ไม่มีใครคนหนึ่งคนใดที่จะบอกข้าพเจ้าเป็นคนบาปเหลือเกิน
Nobody is too great a drunkard.
ไม่มีใครบอกข้าพเจ้าเป็นคนขี้เมาเกินเขตแล้ว
Nobody is too deep in sexual sins.
ไม่มีใครที่จะบอกว่าข้าพเจ้าหลงเข้าไปในเรื่องทางเพศจนถอนตัวไม่ขึ้น
Nobody is too addicted to drugs and alcohol.
ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ว่าบอกข้าพเจ้าติดยาเสพติดข้าพเจ้าติดเหล้าจนเลิกไม่ได้
Tonight, Jesus Christ is passing your way,
บัดนี้คืนนี้พระเยซูกำลังผ่านมาในชีวิตของท่าน
and He wants to come to your life.
และพระองค์ต้องการที่เสด็จเข้าไปในชีวิตของ ท่าน
Do you believe that?
ท่านเชื่ออย่างนั้นไหมครับ
He has all power,
พระองค์มีอำนาจทั้งสิ้น
and He loves all people.
และพระองค์ทรงรักทุกคน
No exceptions.
และพระองค์ไม่มีเลือกที่รักมักที่ชัง
I tell you another story.
ข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังอีกเรื่อง
Wonderful story. I think of so many.
ข้าพเจ้ามีเรื่องเยอะที่จะเล่าให้พี่น้องฟัง
We were preaching in a city.
ข้าพเจ้าได้ไปเทศนาในเมืองเมืองหนึ่ง
There was a leper woman.
มีหญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคเรื้อน
Her hands were gone.
นิ้วมือของเขานั้น
They were gone.
ถูกโรคเรื้อนกัด กินไปหมดแล้ว
She just had stubs.
ไม่มีอะไรนอกจากเป็นแขนของเขา นิ้วนั้นถูกกินไปแล้ว
She had, she had no feet.
นิ้วเท้าไม่มีอีก
She just had old dirty rags wrapped around stubs, just the stubs.
และก็เท้าของท่านของหญิงคนนี้ไม่มีไม่มีนิ้วเท้ามีแต่ผ้าอันสกปรกที่มัดนะครับรอบรอบขารอบเท้าของเขา
Her, her name was Miriam.
และชื่อของเขาว่าชื่อว่ามิเรม
Every day, she, uh, also the leprosy affected her spine, so she couldn't stand.
และก็โรคเรื้อนนั้นยังส่งผลไปที่ ที่สันหลังของเธอทำให้ไม่สามารถที่จะยืนได้
She crawled on the ground.
ดังนั้นทำให้หญิงคนนี้ต้องคลานไปตลอดเวลา คลานไปตาม พื้น
And she had a basket on her head, and she crawled, and she carried her little belongings in the basket.
แล้วไม่ว่าไปที่ไหนก็จะมีคล้ายๆกับตะกร้าเล็กๆนะครับเพื่อที่จะมีสิ่งของติดตัวไปเขาก็คลานไปตามพื้น
And she went every day to the marketplace.
ทุกทุกวันหญิงคนนี้ก็จะคลานไปที่ตามที่ตลาด
And, and she sat under a big shade tree.
แล้วก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่ต้นหนึ่งต้นใหญ่ทีเดียวที่ให้ร่มเงา
Nobody got close to her because no one wants to be close to a leper.
ไม่มีใครอยากจะเดินเข้าไปใกล้เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นโรคเรื้อน
She would sit there and sing.
แล้วก็นั่งอยู่ที่นั่นก็ร้องเพลง
Precious Miriam.
เป็นหญิงที่น่ารักเหลือเกิน
Hopeless, incurable. Incurable,
โรคของเขาก็เป็นโรคที่ไม่มีใครรักษาได้
hopeless, hopeless. But she would sing.
แต่ว่าเขาร้องเพลง
And the villagers that came to the market would see her.
แล้วก็คนที่มาตลาดก็จะมามองดูเขา
Sometimes they would throw a coin to her.
เออคนที่มาพบก็บางทีก็โยนเหรียญให้ กับหญิงคนนี้
They, they didn't want to get close to her. She was a leper.
ไม่มีใครอยากจะเข้าไปใกล้เพราะว่าเธอเป็นโรคเรื้อน
Well, we came to town with a crusade like this.
และเรามามีการมีการจัดประชุมคล้ายๆอย่างนี้
And there was new hope in the city.
และประชาชนในเมืองนั้นเกิดมีความหวังใจขึ้น
Miriam heard the good news.
และมิเรียมได้ยินข่าวดีอันนี้
So the night,
นั้นในคืนแรก
she crawled to the meeting.
เขาคลานเข้าไปในที่ประชุม
But nobody knew she was there.
และไม่มีใครทราบนะครับว่าหญิงคนนี้อยู่ที่ นั่น
She stayed away at the edge under a tree so no one could see her because they didn't want to be close to a leper.
เธอไปอยู่ใต้ต้นไม้ไกลโพ้นเลยทีเดียวไม่อยากจะให้ใครเห็น
Now let me tell you what happened.
ข้าพเจ้าอยากจะเล่าให้ฟังว่าอะไรเกิดขึ้น
That night, I preached about the love of Jesus.
ในคืนวันนั้นข้าพเจ้าได้เทศนาถึงความรักของพระเยซู คริสต์
And I told them how he healed the leper.
และก็ข้าพเจ้าได้เทศนาในวันนั้นบอกว่าพระเยซูคริสต์รักษาคนโรคเรื้อนอย่างไร
And, and I told some of the miracles that we had seen.
และก็ข้าพเจ้าได้เล่าให้ฟังถึงการอัศจรรย์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้น
And Miriam listened.
และมิเรียมได้ฟัง
That first night when I prayed for the people after the sermon,
หลังจากการเทศนาในคืนแรกวันนั้นข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อคนทั้งหลาย
I had an idea to do like I did here the first night.
และข้าพเจ้าก็เกิดความคิดว่าอยากจะทำอย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำในที่ประชุม นี้
I thought, I need to show these people how God answers prayer.
และข้าพเจ้าอยากจะให้เขาได้เห็นว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานอย่างไร
So I only prayed for the deaf people.
ข้าพเจ้าอธิษฐานเพียงเพื่อเพียงแต่คนที่เป็นคนหูหนวก
Miriam was out there under the tree.
และมิเรียมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไกลโพ้น
We didn't pray for a leper.
เราไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนโรค เรื้อน
We prayed for the deaf.
อธิษฐานเพื่อคนหูหนวก
But Miriam was healed.
แต่ว่ามิเรียมได้รับการรักษาจาก พระเจ้า
I can't explain it.
ใครจะอธิบายได้
I can't explain it.
ใครจะอธิบายได้
You can't organize a miracle, preachers.
ไม่มีใครสามารถที่จะมาจัดการที่จะให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นได้
No, God is so good.
พระเจ้านั้นแสนเลิศประเสริฐ
He wants to help people.
พระองค์มีใจปรารถนาเหลือเกินที่จะช่วยคนทั้งหลาย
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Miriam was healed.
มิเรียมได้รับการบำบัดให้หายสิ้น
Well, well, this is what happened. This is what happened.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
She was afraid.
เขากลัว
She was afraid that she had done wrong.
หญิงคนนี้เขากลัวว่าเอ๊ะเขาทำผิดหรือเปล่าเนี่ย
We didn't pray for the leper.
เพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้อธิษฐานเผื่อ คนโรคเรื้อน
And she got healed.
แต่ว่าเขาหาย
And she was afraid maybe God was mad at her because it, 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 we didn't ask for the lepers.
เขากลัวว่าเอ๊ะพระเจ้านี่โกรธเราหรือเปล่าเนี่ยเพราะเขาไม่ได้อธิษฐานเพื่อคนโรคเรื้อนเนี่ยเขาอธิษฐานเพื่อคนหูหนวก
Think about it.
ขอพี่น้องทั้งหลายคิด
She, she, she didn't want to do anything wrong.
เขาเขาไม่อยากจะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
So she didn't come and testify.
แต่เขาจึงไม่กล้าที่จะออกมาที่จะมากล่าวสักขีพยาน
She went home
ยังกลับบ้าน
and hid
แล้วก็ซ่อนตัว
and didn't tell anybody
ไม่กล้าที่จะบอกใครๆทั้ง สิ้น
because she was afraid she had done wrong.
เพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้กระทำนั้นไม่ถูกต้อง
Christians,
พี่น้องทั้งหลายที่เป็นคริสเตียน
listen,
ขอฟังข้าพเจ้า
that's not strange.
สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งแปลกอะไร
In the Bible is a case like that.
ในพระคัมภีร์ก็มีเหตุการณ์อย่างนั้นได้เกิดขึ้น
A woman with issue of blood twelve years
มีหญิงคนหนึ่งที่เป็นโรคโลหิตตกมาเป็นเวลาสิบสองปีเต็ม
came through the crowd and touched the border of Jesus' garment.
คลานเข้ามาท่ามกลางฝูงชนมากมายที่จะมาแตะต้องพระเยซูคริสต์
She fought through the people and touched him.
เขาแหวกฝูงชนเข้าไปเพื่อที่จะไปแตะต้องพระเยซูคริสต์
The disciples, the preachers, they didn't want her to touch Jesus.
เพราะว่าคนต่างๆที่อยู่แถวนั้นไม่ต้องการให้หญิงคนนี้ไปแตะต้องพระเยซู
No, they wanted order.
เพราะว่าเขานักเทศน์และผู้นำเหล่านั้น เขาถือว่าเขามีเกียรติ
They didn't want anybody to bother the master.
เขาไม่อยากจะให้ใครมารบกวนพระอาจารย์ของเขา
I don't know why sometimes preachers are like that.
ข้าพเจ้าไม่ทราบนะครับบางทีนักเทศน์ก็เป็นอย่าง นั้นเข้าใจไม่ได้
But she fought through and touched him.
แล้วหญิงคนนี้นะครับต้องแหวกฝูงชนที่จะเข้าไป
And the virtue, power of Jesus went out and healed her.
และฤทธิ์ของพระเยซูได้ซ่านไปและรักษาคนนี้ให้หายโรค
And Jesus said,
และพระเยซูตรัส
Who touched me?
ใครแตะต้องเรา
The disciples said, Nobody. It's just a bunch of crazy people pushing on you.
ลูกศิษย์ของพระเยซูไม่มีใครไม่มีใครไม่คนบ้าๆบอๆอะไรแถวนี้มาแตะต้อง
No, Jesus said, somebody touched me with faith.
พระเยซูคริสต์บอกไม่ใช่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 มีบางคนที่มาแตะต้องเราด้วยความเชื่อ
Tonight, when you have faith in God, Jesus says, you have faith, you've touched me.
แล้วในคืนวันนี้พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านมีความเชื่อท่านแตะต้องเรา
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
And so he saw her.
และก็พระเยซูคริสต์เห็นเขา
Oh, and she knew she was found.
และในที่สุดหญิงคนนี้ก็บอกเอาแล้วพระเยซูจับได้แล้ว
So like Miriam, <laughs>
เหมือนเหมือนกับมิเรียม
this woman came before Jesus
และหญิงคนนี้มาหาพระเยซูคริสต์
and told him, the Bible says, told him all the truth.
และก็หญิงคนนี้หญิงโรคโลหิตตกแล้วมาหาพระเยซูคริสต์บอกเล่าบอกข้าพเจ้าขอเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง
Oh, oh, Master, I didn't want to do anything wrong.
อ๋อพระอาจารย์เจ้าค่ะข้าพเจ้าไม่ตั้งใจที่จะทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
The preachers told me not to touch you.
เพราะเนื่องจากว่ามีนักเทศบอกว่าอย่าอย่าอย่าเข้าไปที่จะไปแตะต้อง
But I knew if I'd touched you, I'd be healed.
แต่ว่าฉันรู้ดีถ้าฉันได้เข้าไปแตะต้องพระองค์และฉันจะหาย
Forgive me, I didn't want to do something bad.
ขอขอขอยกโทษไม่ได้ตั้งใจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
Think of that.
ขอพี่น้องคิดดู
Now, back to the story about Miriam.
ขอให้เรากลับไปในเรื่องของมิเรียม
<laughs> Miriam went home and hid. She was afraid she did something wrong.
มิเรียมกลับไปบ้านแล้วไปซ่อนตัวอยู่
The next morning,
อ๋อในวันรุ่งขึ้นในช่วงเอาในเวลาเช้า
the next morning,
เช้าวันรุ่งขึ้น
we heard someone loud banging on our hotel door.
และข้าพเจ้าได้ยินมีคนมาเคาะประตูที่โรงแรมที่ข้าพเจ้าอยู่เสียงดังเลยทีเดียว
We rushed and opened the door. What is it? Is there a problem?
ครับ ข้าพเจ้าก็เปิดประตูว่าเอ๊ะมันอะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้น
They said, come quick.
เขาบอกมาเร็วๆ
Come to the center of town.
เอามามาที่ที่ที่ใจกลางเมืองนี่
You've got to see.
คุณจะต้องเห็นให้ได้ต้องดูให้ ได้
We got in the car and went.
และครับข้าพเจ้าก็เลยขึ้นรถไฟที่จะไปดู
Miriam Gotti was in the street running up and down.
มีเรียมนั้นเดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมาที่ถนนนั่นแหละครับ
And the whole town was in an uproar.
และเมืองทั้งเมืองนั้นตื่นเต้นกันไปหมด
The traffic, the cars couldn't go.
และทำให้รถราจราจรติดขัดไปหมด
People were everywhere.
มีคนมามุงกันเต็มไปหมด
They said, Miriam, the leper is healed.
บอกว่ามีเรียมคนโรคเรื้อนคนนี้ได้หายแล้ว
Isn't that wonderful?
นั่นอัศจรรย์ไหมครับ
She was a testimony.
เขาได้กล่าวเข้ามาเป็นพยาน
She became a faithful member of the church there.
และเขาได้เข้ามาเป็นสมาชิกที่ซื่อสัตย์อยู่ในคริสตจักร
And the commissioner of the province told me,
และก็ผู้ที่เป็นเจ้าบ้านผ่านเมืองที่อยู่ที่นั่นบอกกับข้าพเจ้า
Miriam has changed our province.
บอกว่ามิเรียมคนนี้ได้เปลี่ยน สังคมในหมู่บ้านของเราที่นี่
Our people now believe in God.
และเดี๋ยวนี้คนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองนี้มีความเชื่อในพระเจ้า
Isn't that wonderful?
พี่น้องหลายอัศจรรย์ใช่ไหมครับ
I wish you could have been here last night
ไอ้ข้าพเจ้าปรารถนาเหลือเกินที่จะให้ท่านได้มา
and,
เห็นเมื่อคืนนี้
and seen those wheelchairs up in the air.
เมื่อเราเห็นคนได้ได้ยกเอานะรถเข็นนะครับขึ้น
And seen that woman with one leg sitting over there on the floor crying.
แล้วว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีที่มีเท้าข้างเดียวที่กำลังร้องกรีดร้องดังทีเดียว
She could see.
บอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันเห็นได้แล้ว
She was no longer blind.
ต่อไปนี้ไม่ตาไม่บอดอีกต่อไป แล้ว
She could see.
เดี๋ยวนี้ฉันเห็นได้แล้ว ฮาเลลูยา
Hallelujah. The cripples walked. The cripples walked.
และคนง่อยสามารถเดินได้ ฮาเล